เฮ้ยแกสมัยไหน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 สมัยสมัยสมัยน่ารักจังเลยอะเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยแกฉันอยากจะรู้จักอ่ะฉันด้วยฉันอยากรู้จักฉันก็ด้วยฉันก็ด้วยค่ะฉันก็ด้วยฉันก็อยากรู้จัก เออแกเขาชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรชื่ออะไรอะไรนะเอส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  เออคือ ขอโทษนะคะ ผมเพิ่งมาครั้งแรกใน แปด วี สอง หวังว่า ทุกคน จะช่วยผมนะครับอ้ายแต่แล้วหนูยอมค่ะหนูยอมไปทุกอย่างค่ะ เออ อย่าลืม ช่วยคอยด้วยเด้อ พี่เลยไม่เกี่ยว เออเขาลืมคนหล่อไปแล้
ช้ำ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 
ว เขามีใหม่แล้
ช้ำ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 
ว เขาลืมเราไปแล้
ฮ่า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 
ว ไอเราได้แต่ตกกระป๋อง สวัสดีครับเอ็ดการ์ครับหรือจะเรียกว่านุ่มนิ่มคุงก็ได้นะครับ คือผมเพิ่งมาครั้งแรกใน แปด วี สอง อุ๊ย ตรงนั้นผมเห็นคุณเอมม่าปั่นแล้วผมไม่ปั่นเครื่องนี้หรอก ผมอะคิดว่าเครื่องนี้มันอันตราย <laughs> ผมจะไปหาแรงบันดาลใจในการวาดรูปครับ What เออพี่กวางเหรอครับ เอ บี Normal ครับผู้ไม่เคยเก่งแต่รักหมดใจ ฉันรู้พี่เอ็ดชอบเลยจะฮะไปไหนแล้วคะ ไปก่อนแล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าตรงนั้นมันไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยตรงไหนอะคะมีตั้งสามคนขอบคุณนะครับไม่ปลอดภัย
ประกาศประกาศขณะนี้เอมิลี่เอลเอ็ดการ์ขณะนี้เอมิลี่เอลเอ็ดการ์เอมิลี่ดำไปหนึ่งแต้ม
เอลผู้ใด ยากูนะรายการอะไรครับเนี่ยมีเอลผมด้วยผมต้องวิ่งก่อนแล้วทำไมหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีอย่างเงี้ยครับไม่นะครับฮันครับคุณเป็นใครครับคุณครับอุ๊ย ได้ยินเสียงเอ้าเพื่อนเรา เพื่อนเราก็มาจุกตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันจะอาจจะเป็นเอ่อประโยชน์ของเราในการที่เราจะได้มองหน้าฮันครับผมขอมองหนะครับไม่ยากอ้าวเบียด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 เออมาเลยมันเล็ก
กุจจีได้เต็ม
What บอกได้คำเดียวครับพลาด แมลงเข้ากางเกงด้วยครับ <laughs> พี่กุจีได้แต้มเลยโอ้ยตามมาปะวะไม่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 เอาเจแพทครับเจแพทหิวให้ผมหน่อยไหมครับ เออไม่ค่ะคือเดี๋ยวฉันจะต้องไปช่วยพี่เลยค่ะ Oh my god ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอปั่นไฟเอ้า เจแพท วิ่งไปไหน What
แถวนี้มีใครหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี จริงๆนะ จะค้างทำไมวะเมื่อกี้ <laughs> ไม่เข้าใจเลยกระตุกแท้จริงเว้ย เออ คือตอนนี้เอ็ดการ์ขอปั่นไฟก่อนนะครับ What เออเพื่อนเพื่อนโดนระนาวเลยครับ <laughs> คือดูหน้าดูหน้าแม่ก็ยังดูไม่สุดนะครับ ตอนนี้ครับ คือ แม่คือผมได้แค่คิ้วแม่จริงๆอ่ะจมูกแม่ปากแม่ไม่ได้ <laughs> คิ้วแม่มันเป็นยังไงเหรอเอ็ดการ์ คือคิ้วโอ้โหเสร็จกันแล้วนาว คือคิ้วแม่ คิ้วแม่มัน เป็นชินจังครับ ฮะ
ฮัลโหลสวัสดีกระผมนี้จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขเออเออเออ
เอ็ดการ์แกอยู่ไหน ไม่บอกครับ แก อยู่ไหน อยู่ข้างพี่อะไรคะสวยแล้วนั่นเอ็ดการ์จ้างามไส้ยิ่งนักไปบอกว่าฉันอยู่กับแก ขอโทษครับแล้วพี่อะไรจะรอดไปวันนี้โดนไปแล้วด้วย <laughs> ผมขอโทษ หิวแล้ว what อ้าว ซะงั้น ไอเราก็ลุ้นแทบตาย นึกว่าพี่อะไรจะตายเพราะเราซะแล้วเอ็ดการ์ทีหลังไม่ต้อง <laughs> What เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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 ก่อนโอ้โห แล้วมาแล้วครับ <laughs> เฮ้ยพี่กวางพี่กวางเหมือนตรงมาพี่กวางเหมือนตรงมาไม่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 แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน พี่กวางครับ อย่ามาเปิดคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีพี่ลักกี้ครับ พี่ลักกี้เขาไปอยู่ที่อื่นแล้วครับลักกี้เดินสายลำแก้บนติดต่อได้ทางเบอร์นี้
พบเมียไปด้วยเหรอจ๊ะพบเมียไปด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน มามามาแน่นอนมาแน่นอนได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วมีคนวิ่งมาเดี๋ยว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 แอบก่อนแอบก่อน อย่าทำหนูเลยนะคะอย่าทำหนูไม่อ้า ไม่นะ พี่กวางอย่าเอาไปเอาไม่มีปืนด้วยอ่ะ ปาภูกันไปได้ไหมครับ พี่กวางโอ้แอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน พี่กวางยังไม่เห็นเราใช่ไหมอ่ะ ไม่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 จริงไม่จริงมันไม่จริงเดินมาแล้วจ้ะมันเดินมาแล้วตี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 เอาตีเอาดิเออดึงไปเลยดึงไปเลยตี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 ไม่ตี ไม่ตีก็ไปสิครับ
วิชานินจาสะกดจิตกิงกองแก้ว
ตื้อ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 
นั่นมันเพลงสวนสยามหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่นะคะไม่ไม่นะคะเจ๊แพทผมขอโทษผมขอโทษอ้ายตายแล้วโซ่ใครวันนี้ ขอโทษครับขอโทษจริงๆ Oh my god เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงน้ำไหลอะ ใครฉี่แตก บอกกูมาเดี๋ยวนี้ผมเองครับบ้าบอเอ็ดการ์แกจะมาฉี่แตกเลยตอนนี้ไปจ้ะเขายิงกันละนาวข้างล่างแสดงว่าเขาจะไม่ขึ้นมาข้างบนแล้ว โอเค ปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนโอ้โห กุชชี่คะ กุชชี่โดนตีอีกแล้วอะอู้เร็ว ตรงกลางนี้ไม่มีใคร เดี๋ยวเราไปหาของก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไปหาข้างล่างก่อน แล้วทำไมไม่โทรศัพท์ล่ะคะพี่เอ็ดการ์ เออ เพราะมันไม่ปลอดภัยครับโหสวัสดิภาพของผมนิดนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นหรอครับ เจ๊แพทกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ดีๆโดนตีไปหนึ่งทีเลยจ้า ไปครับ แล้วตอนนี้พี่กวาง เออ พี่กวางก็เฝ้าเนาะ อยู่ตรงนั้น อ้าวเดินมาแล้วจ้ะ เดินมาแล้วจ้ะ ตี เอ้ย ตีพี่อีไลไปแล้ว แล้วเราได้เป็นน้ำหอม กลิ่นอะไรวะ เล็บขบอ้า ไปจ้ะ น้ำหอมกลิ่นเล็บขบไหมครับ ใครอยากมาบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์ก่อนนะครับ ในเมื่อคุณเฝ้าอย่างนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมหัวใจเต้นแรง อย่านะ อย่านะ จุก จุกมาหรือเปล่าเนี่ย จุกมาหรือเปล่าเนี่ย ปืนก่อน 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 มาเปล่า มาเปล่า แอบอยู่ แอบอยู่ครับ อย่ามานะครับ วิชาดินจาหายตัว บ้องเบล บ้องเบล ปิ้ว เฮ้ย ไม่มา มาหรือเปล่า จะมาไม่นะ ไม่มา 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 โทรต่อจ้ะ ขอ เป็นเข็มนะครับ ผมขอเข็มหน่อยครับ ทำไมคะ จะเอามาฉีดนมบึ้มเหรอคะ โอ้
เอมิลี่หักหนึ่งแต้ม เอมิลี่หักหนึ่งแต้ม
หักทำไมอ่ะ ก็ถามดีๆอ่ะ คือผมเป็นผู้ชายครับ ผมไม่ได้เอามาฉีดนมครับ ผมมาฉีดกล้ามครับ เพื่อไม่เข้าหูหักหนึ่งแต้มครับ <laughs> นี่ เอ็ดการ์ เอ็ดการ์ว่างไหมอะว่างหิวเขาหน่อย เออครับครับครับได้ครับ ไปไปไปครับ ไปครับ ไปครับ ไปข้างบนกันครับ เจ๊แพท เจ๊แพทครับ หิวตรงนี้ไม่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาแน่นอนครับ นั่นไงครับ มาแล้วครับ
พี่เบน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 ของเรามาแล้ว
เราต้องนิ่งไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งกระโดดครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นก่อนครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วครับ น้ำไหลตรงหน้าต่างตลอดเลยเหรอครับ ใครฉี่ราดอีกแล้วครับเนี่ย เออ ฉันเองค่ะ What มาถึงเจ๊แพทเหรอครับ เปล่าค่ะ มาถึงกุจจีนั่นนี่คะ ฉี่กุจจี What แหม พอแดดส่องเนี่ยดูไม่ต่างกันเลย <laughs> ทำให้มันเยิ้มๆหน่อยสิครับ นึกว่าไม้เนี่ย โอ๊ย เอ็ดการ์ เธอมาช่วยฉันแบบนี้ ฉันดีใจมากเลย วาดรูปพี่ให้หน่อยสิ รูปผีเหรอครับ มาอีกคนแล้ว รูปผี
เจ๊พัดได้หนึ่งแต้ม เอาผู้ใดอย่าคูนะ
ยาฮู ได้หนึ่งแต้มแล้วค่ะ ไปแล้วนะ เออครับ ขอบคุณครับสำหรับการแอลผม <laughs> ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไปปั่นไฟ มันเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนี่ เครื่องนี้แหละ เครื่องที่ผมปั่นอยู่ โอ้โห แล้วหัน ไม่จูบกันเลยล่ะสองคนนั้นน่ะโอ้โหเฝ้าเฝ้าไม่น่ารอดแล้วล่ะคนนั้นน่ะบินบินแล้วค่ะสุดขีดเด้อ ลาก่อนครับ ผมใกล้เสร็จแล้วครับเพื่อนคุณเพื่อนทั้งหลาย เครื่องนี้นี่ปั่นใกล้เสร็จแล้วโอ้ยคิปปิดอีกอีกคิปปิดครับ ใจเย็นนะครับคิปปิดครับ เพื่อนเพื่อนใกล้มากใกล้มากใกล้เสร็จแล้วจริงๆจริงๆนะเอ๊ะรอเตรียมเครื่องอยู่รอเตรียมเครื่องอยู่รอ cooldown ข้อความข้อความกดไปแล้วจ้ะเตรียมเครื่องอยู่เด้อเตรียมเครื่องอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยแล้วไงแล้วไงแล้วไงเงียบเงียบไม่มีใครล้มไม่มีใครล้มฮันไปไหนฮันไปไหนฮันเดินมาพี่กวางเดินมาเดินใกล้มากเดินใกล้มากเอาแล้ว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 มาแล้วมาแล้วก้องกดแล้วจ้าพี่กวางมาแล้ว เอาไงครับโอเคครับมามาจริงว่ะมาจริงว่ะ ไปแล้วเว้ย นะไม่รู้ไม่รู้ว่าเราเห็นไม่รู้ว่าเราเห็นแสงเอ้ยไปครับไปครับไปครับเจ๊เพชรวิ่งหนีแล้วมันมา เอ้ยแกลากมาอีกแล้วเหรอ ขอโทษขอโทษขอโทษเหมือนไม่นัดกันมาเลย <laughs> มาที่เดียวกันครับเอาครับกระโดดกระโดดกระโดดเรียกตัวครับกระโดดเรียกตัวครับไปแล้วครับเจ๊เพชรโดนหรือเปล่าเอ่ยได้แล้วแล้ววาดรูปแม่ย่าได้แล้วเริ่มจากคิ้วต้องหนาเท่าชินจังจมูกไซส์นั้นต้องยาวเหมือนพินอคคิโอส่วนปากต้องคว่ำเป็นระฆังคว่ำให้เหมือนกับพี่กิ๊กสุวัจนีจี๊ดโอ้โห สวยจับใจเลยวะ เอาเป็นว่าวางไว้ตรงนี้แหละโชว์แม่ แม่ย่าครับแม่ย่าเจ๊แดงมาดูแล้ว ผมบอกเลยว่าผมวาดรูปแม่ย่า เยี่ยมมาก <laughs> สวยไหมครับเจ๊เพชรสวยมากเลยค่ะไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยจมูกยาวเหมือนพินอคคิโอคิ้วหนาเหมือนชินจังปากความสวยเหมือนระฆังคว่ำของพี่กิ๊กสุวัจนีอ้าวสุดยอดมากงั้นผมวาดอีกรูปหนึ่งค่ะ เอ็มม่าอยากจะบอกว่าดีนะที่หนูไม่ขอให้พี่เอ็ดการ์วาดให้หนูคงจะประหลาดพิลึก <laughs> ไปสิครับ เราควรจะต้องออกกัน What พี่ไร พี่ไรพี่ไรพี่ไรไม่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 เอาไงดีวะพี่ไรนั่งอยู่เนี่ยโอ้โหสุด map สุด map สุด map ต้องไปปะวะต้องไปปะวะโอ้โหแล้วติด cooldown ยังติดกูยาวอยู่โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมล็อกตะเข็บชายแดนไปคือขอโทษนะครับมีใครอยากจะตามผมไปช่วยมั้งไหมครับมาช่วยหน่อยได้ไหมเอ่ยไปช่วยพี่อะไรกันโอ้โห เงียบเชียวจริงเหรอ จะเงียบแบบนี้จริงเหรอ พี่ไรบอกว่า อย่าช่วยฉัน ไม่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 พี่ไรพี่ไรเป็นเป็นผู้คู่กับผมหนึ่งเดียวแล้วครับในแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมจะต้องไปช่วยครับ พี่ไรพี่ไรรอก่อน รอก่อนครับ อย่าช่วยฉัน ออกไปเลย ออกไปเลยเอ็ดการ์อย่าช่วยพี่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร คือผมยังไงก็ช่วยอีกามาแล้วจ้า พี่ไรวิ่งแล้ว วิ่งหนีแล้ว เดี๋ยวผมอะขอวางรูปแม่ย่าไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้หลอกแม่ย่า <laughs> เอ็ดการ์พี่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องช่วยพี่ ไม่ได้ครับ ยังไงผมก็ต้องช่วยพี่ให้ได้ครับ พี่ไร พี่ไรครับ รับรูปสักรูปไหมครับ เออไม่ พี่ไปแล้วนะ ขอบคุณมากเลย เออ ยังเหลืออีกรูปนึงอ่ะ เดี๋ยวผมวาดแม่ย่าแล้วกัน เพราะว่าพี่เบนผมดูหน้าไม่ครบอ่ะ ได้แค่เข่าข้างเดียวแล้วใครมาเนี่ย เออแม่ย่า ตายแล้วรูปใครเนี่ยฟินเล่สุดๆไปเลย ดูจมูกสิ จมูกอะพิกนอคิโอมากอะใครวาดวะ อยากจะฆ่ามันจริงๆเลย ขอโทษนะคะ แต่คุณแม่ย่าคะ ดูที่จิตวิญญาณสิคะ จะได้รู้ว่าความสวยที่แท้จริง มันคืออะไร
แบบนี้อ้าเปล่า
กดไลค์ กดแชร์ กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ ข้างบนอะกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ อิอิอิไปละ